โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารนะครับที่เป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับแฟนเกม หรือว่าแฟนอนิเมะของ Jujutsu Kaisen นะครับผม Phantom Parade นะครับ ปัดเป่าคำสาปทรงพลังด้วยตัวคุณเองนะครับผมบอกได้เลยว่าจะเปิดให้เราได้เล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์น่าจะ global นะครับรองรับหลากหลายภาษามากๆนะครับ แน่นอนครับผมหนึ่งในนั้นคือมีภาษาไทยครับ มีภาษาไทยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเวอร์ชั่นเนี่ยมันจะเป็นตามในส่วนของตัว ญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ น่าจะ ตามของญี่ปุ่นนะ อันนี้ผมคาดเดาเองนะ ถ้าเป็นตามของญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนครับผม เรารีหาตัวละครแบบโอ้โหสนุกแน่นอนครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็จะได้ รีหาโกโจกันอยู่ดีเนาะ <laughs> อาจารย์โกโจนะครับผมยังไงก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแบกที่ดีมากๆเนาะนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกนะครับในคอมเมนต์คลิปก่อนหน้านี้นะ ตัว support ก็คือตัวที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราควรที่จะมีอาจารย์โกโจไว้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของโนบาระนะครับ ผมว่าผมน่าจะรีหาโนบาระด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวนึงที่ดีมากๆนะครับผมนะ ตัวนี้เลยนะครับ นักคุณใส่ที่ใช้หุ่นฟางนะครับ ตัวนี้เนาะที่ตอกตะปูนะครับ นี่น้องโนบาระของเรานั่นเองนะครับผมนะ สัมผัสเนื้อเรื่องทั้งหมดที่มาพร้อมกับเสียงพากย์บันทึกใหม่นะครับ นำดิ่งสู่โลกของมหาเวทผนึกมารนะครับ ที่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับเกมโดยเฉพาะนะครับผมนี่เลย ก็ เป็นมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะทำให้เลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีหาแต่ละตัวแล้วก็ลงเป็นแต่ละตัวไปเนาะว่า ในเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีเอฟเฟกต์แล้วก็มี skill เป็นยังไงนะครับผมเนาะเพื่อที่จะได้ตัดสินใจนะว่าเราจะรีหาตัวไหนกันเนาะโอเคนะครับแน่นอนครับผมว่าตอนเปิดจริงเนี่ยมีภาษาไทยแน่นอนนะครับเท่าที่ผมอยากจะได้ตัวนะ นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะสามารถรีหาได้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรีง่ายนะครับผมจะหาตัวที่มันตีเป้าเดี่ยวแรงๆอย่างตัวของโนบาระอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ หาอาจารย์โกโจสักตัวหนึ่งเนาะที่เขาได้มาอยู่แน่ๆอยู่แล้วแหละอาจารย์โกโจต้องได้มา1ตัวอยู่แล้วเนาะส่วนใครจะรีหาตัวอื่นเนี่ยผมแนะนำเป็นโนบาระก่อนดีกว่าเนาะหรือว่าถ้าแบบว่าเฮ้ย มีตัวที่มันเป็นตัวของเวอร์ชั่น ญี่ปุ่นแล้วนะครับผมเราก็ควรที่จะรีหาแบบตัวแบบที่มันหายากๆหน่อยเนาะ นะครับมันจะได้แบบมีตัวเฟี้ยวๆติด ID ไว้นะครับอ่ะการเล่นนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของตัว Turn-based นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าถึงได้ง่ายเนาะสำหรับเกมแนว turn-based เนาะมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ มันก็จะมีการ skill buff skill stun skill แบบโจมตี มันก็จะมีเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะก็จะเป็นอย่างเช่นสีแดงนะครับ เป็นสายแบบโจมตีนะครับ skill ที่มันเป็นพื้นสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นพวกสายCC นะครับ สีเขียวอาจจะเป็นสาย support สาย heal นะครับ หรือว่าสาย buff ต่างๆนะ สาย buff เนี่ยสาย buff มันเป็นประมาณเป็นสีส้มเนาะพวก buff นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ เวลาเรากด skill เนี่ยมันก็จะมีเส้นโยงไปนะว่าเฮ้ยเราจะ buff ตัวนี้มันกดไปปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นว่า skill นี้ใช้กับตัวไหนได้นะครับ skill โจมตีมันก็จะมีเส้นบอกนะครับ ถ้าเป็นตีเดี่ยวก็จะเป็นเส้นตัวตีเดี่ยว ถ้าเป็นแบบตีหมู่ก็จะเป็นเส้นหลาย ๆ เส้นนะครับเนาะโอเค ก็จะประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการใช้งาน skill ท่าไม้ตายพร้อมกันนะครับ มันก็จะเป็นแอนิเมชัน skill มาเนาะเป็นเหมือนกับ ประสานท่าไม้ตายนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเกมคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกมแบบคร่าวๆนะครับผมเนาะก็ดูจากคูแอปนะครับ เราก็จะโหลดจากคูแอปกันด้วยนะสำหรับตัวเกมนะ store ไทยก็น่าจะมีนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็ คูแอปนะครับ นี่เลยเป็นไง นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเป็น patch แรกนะครับที่ตัวละครเนาะ ก็จะใช้อาจารย์โกโจนะครับในการที่จะแบกนะ แต่ว่า ในส่วนของอาจารย์โกโจเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ได้แค่ไม่กี่ turn เนาะน่าจะ8 turn มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะและอีกตัวนึงที่ผมอยากจะได้ก็คือ ตัวของ มาฮิโตะนะครับ นี่ตัวนี้มาฮิโตะ <laughs> ผมอยากได้มากเลยนะ ถ้ามันมีเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็ว่าจะรีหาอยู่นะ แต่ว่าถามว่ารีหาเนี่ยมันคือแบบรีง่ายไหมมันรีง่ายนะ แต่หาตัวละครเนี่ยที่ต้องการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเนาะเพราะว่าโอกาสออกมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมเนาะในการที่เราจะหาตัวแบบ ยากๆนะครับผมเนาะก็หาตัวที่มันใช้งานง่ายๆแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวหา tier list มาให้แล้วกันเนาะ ก็ต้องดูอีกทีนะว่าตอนที่เกมเปิดเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเวอร์ชั่นไหนนะครับ มันจะตาม ญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกเลยเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมเนาะโอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ